สวัสดีครับคลิปนี้เราเจอเรือประมงนะครับ นี่คือลากคู่นะครับ น่าจะกู้อวนเสร็จแล้ววิ่งหาตำแหน่งปล่อยอวนอยู่นะครับ นี่ขวามือผมนะครับ มาดู ซ้ายมือผมบ้างครับ นี่เหมือนว่าเรือหู มารับ จิ้งจกมารับ หูอวนไปแล้วนะครับกำลังวิ่งอยู่นะครับ นี่ เรือปลากำลังตีท้ายครับ ปล่อยอวน ปล่อยอวนลงน้ำไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ ลำไหนไม่รู้นะครับเก๋งเวียน เรือหูเก๋งธรรมดา นี่กำลังทำการประมงอยู่นะครับ ดีเซลควันดำครับนี่ ปล่อยอวนไปแล้ว เรือหูกำลังดึง ปีกวีอยู่นะครับ หน้าบนหน้าล่าง คือว่าดึงหูอวนนะครับ เพราะเป็นลากคู่ เรือหูมีหน้าที่ดึงหูอย่างเดียว นี่ ด้านขวามือกำลังวิ่งหาตำแหน่งปล่อยอวนอยู่นะครับ เรือปลาเก๋งเวียนเหมือนกัน เรือหูเก๋งธรรมดา แถว แถวอะไรเนี่ยแถวเกาะ เกาะคามไหมแถวฝั่ง อ่าวไทยนะครับ นี่ เรือหูเรือปลา นี่ ระยะห่างไกลมากเลยนะครับนี่ครับนี่ มองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวผมจะเนี่ยดูก่อน ขนาดซูม สุดลูกหูลูกตาเลย ครับนี่ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ